สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เลขดับบนล่างงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกสามค่ะ เลขดับชุดนี้คือชุดที่สองนะคะ เรามาเริ่มกันที่เลขดับ @บอลค่ะ สำหรับเลขดับ ชุดนี้คือดับ ตัวตรงเท่านั้นนะคะ ไม่ดับตัวกลับ ในงวดที่แล้วนะคะ ดับบนหวยออกศูนย์เก้าห้าใช่ไหมคะ ให้ดับห้าเก้า ดับผ่านนะคะ เพราะว่าเขาให้ดับเฉพาะตัวตรงค่ะ ส่วนดับล่างหลุดนะคะ เพราะว่าดับ ดับสองสองหวยออกล่างสองสองหลุดนะคะ ในงวดนี้นะคะ ในงวดนี้เลขดับบนและดับล่างเราก็มาคอยดูติดตามผลนะคะ ติดตามผล ถ้าใครที่ใช้เลขดับของ @บอลอยู่ก็คงจะทราบกันดีนะคะว่าเลขเขาเดินยังไงนะคะ เขาอธิบายไว้ชัดเจนเนาะว่าดับเฉพาะตัวตรงไม่ดับตัวกลับนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ โอเค ต่อมานะคะ เลขดับอาจารย์อินทร์นะคะ ให้ดับบนศูนย์ดับล่างหนึ่งค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาติดตามเลขดับของอินทร์จริงๆจังๆแล้วนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยจะไม่ค่อยลงทุกงวดหรือไม่ไม่ได้ลงต่อเนื่อง แต่ตอนนี้ เอ่อ เดี๋ยวเจนี่จะลงให้ ต่อเนื่องนะคะ ต่อมาค่ะ เลขดับ หม่อม ถนัดดับนะคะ ของนักเลงหวย ดับล่างคือศูนย์และสี่ค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ดับแต้มล่างของรักกันพารวยนะคะ ดับแต้มศูนย์ หนึ่งและเก้าค่ะ คู่ชุดสองตัวล่างนะคะ เพื่อนๆก็ดูเลขดับตรงนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ดับญาธิปนะคะ ญาธิป งวดนี้นะคะ ดับล่างเก้าค่ะ อันนี้เราจะมาติดตาม ใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นชุดใหม่ที่ เจนี่นำมาลงนะคะ ปกติก็ยังไม่ไม่ได้ลงนะคะ เลขดับของญาธิปนะคะ โอเคนะคะ ต่อมาค่ะ ดับสิบล่างของ pimmy นะคะ ดับแปดค่ะ โอ้ย ดับแปดที่ไหนพูดผิด ดับห้าค่ะ โอ้ย ขอโทษที ดับแปดนั่นคืองวดที่แล้วนะคะ งวดนี้สิบล่างดับห้าค่ะ ต่อมานะคะ เลขดับ หกประตูนะคะ ของอาจารย์สุธิโชคนะคะ ก็ สามตัวนะคะ ทุกคนดับสามตัว ดูนะคะ ดับหกประตูนะคะ หกประตู แบบนี้ถึงจะมองเห็นนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ดับบนหนึ่งนะคะ สำหรับแอดหมูอรไทยนะคะ ต่อมาค่ะ ผังเลขดับ งวดนี้ดับศูนย์ค่ะ ว่านนเรศวรนะคะ ดับบนเก้าค่ะ ต่อมานะคะ ดับล่าง ว่านนเรศวรให้ดับหนึ่งค่ะ ดับ malik นะคะ เอ่อ จากที่หวยหยุดมาหลายงวดนะคะ เราก็ไม่เห็นข้อมูลในงวดที่แล้วเนาะ ไม่รู้ว่า เอ่อ เป็นยังไงนะคะ แต่ว่าจากข้อมูลนะคะ คือดับหลุดค่ะ เพราะว่าหวยออกล่างสองสองนะคะ เลขดับ malik คือดับล่างค่ะ ก็งวดที่แล้วหลุดนะคะ งวดนี้ก็น่าจะผ่านค่ะ เพราะว่าจากการติดตามมาข้อมูลของ malik นะคะ ถ้าหลุดแล้วจะเดินต่อเนื่องยาวค่ะ แล้วก็นานๆเขาถึงจะหลุดนะคะ แต่ถ้างวดนี้หลับ อ่า โอ้ยพูด ถ้างวดนี้ดับแล้ว หลุด งวด เอ่อ ถ้างวดที่แล้วหลุด งวดนี้โอเคนะคะ ถ้าพูดแบบว่าไม่ชัดเจนช่วงนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับบนตรงๆของอาจารย์หนุ่มนะคะ ก็ แคปหน้าจอค่ะ ดับสามตัวบนตรงๆนะคะ
Put that in the bin.
โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เจาะเลขดับล่าง ดับห้าค่ะ
Let me help you.
ดับของอาจารย์หนุ่มนะคะ ดับห้า
I suppose.
ดับร้อยสิบหน่วย เวียงพิง ดับห้าค่ะ
I don't know.
ต่อมานะคะ
Impression of the X on that.
แอดสุกันดา ดับบนเจ็ดค่ะ
Just leave it here,
ได้เป็น เป็น thank you ต่อมานะคะ ดับฉลามนักเลงหวยงวดที่แล้วหลุดบนนะคะ ในงวดนี้ดับบนสองดับล่างเก้าค่ะ
Tiny.
งวดที่แล้วดับบนหลุดนะคะ ดับล่างผ่านค่ะ สำหรับ ดับฉลามนักเลงหวยนะคะ ต่อมาค่ะ ผีเสื้อเทวดานะคะ ดับพิฆาต ก็ โอ้แหมถ้าใครติดตามเนี่ยก็คงจะ ทราบดีนะคะ เพราะว่า ใครคนนึงแนะนำให้เจนี่หาข้อมูลและลงให้นะคะ ปรากฏว่าดับใช้ได้เลยค่ะ ในงวดนี้นะคะ ดับบนจะอยู่แถบหน้านะคะ แล้วก็ดับล่างจะอยู่แถบข้างหลังนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้ข้อมูลอยู่ก็มารับไปเลยนะคะ แคปหน้าจอค่ะ โอเค ต่อมานะคะ ดับคนรวยช่วยคนจนค่ะ ในงวดนี้ ดับหนึ่งนะคะ ดับหนึ่งล่างค่ะ งวดที่แล้วเนี่ยเราไม่เห็นข้อมูลนะคะ เราเพิ่งจะมาเริ่มกันใหม่ในงวดนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ดับอาจารย์ประโชตินะคะ ก็งวดที่แล้วไม่เห็นนะคะ แต่ว่าดับหลุดนะคะ ดับของอาจารย์ท่านนี้คือเลขดับบนนะคะทุกคน ในงวดนี้ให้ดับหกค่ะ โอเคนะคะสำหรับ เลขดับว่านนเรศวรนะคะสิบบนดับสามค่ะ ต่อมานะคะ ว่านนเรศวรดับหน่วยบนดับสองค่ะ ต่อมานะคะ ดับแต้มนะคะ ดับแต้มสิบหน่วยบน ว่านนเรศวรให้ดับหกค่ะ ต่อมานะคะ ดับล่างแอดหนุนนะคะ ก็ งวดที่แล้วไม่เห็นนะคะ แต่ว่าเราติดตามกันอยู่เนาะทุกคน ถ้ายังจำได้ ดับล่างแปดค่ะ ต่อมาค่ะ แอดหนุนดวงดี ดับสิบหน่วยบน งวดนี้ให้ดับเก้าค่ะ งวดที่แล้วไม่พบเจอข้อมูลนะคะของแอด แอดหนุนนะคะ งวดนี้ก็ได้มาครบนะคะ เราติดตามกันแค่สามชุดเท่านั้นนะคะสำหรับเลขดับแอดหนุนดวงดี จะมีดับสตอแล้วก็ ดับ อันนี้นะคะ แล้วก็ดับ ใบที่แล้ว นี่คือใบนี้ด้วยนะคะ ใบสีฟ้านี้นะคะ ตัวหนังสือสีฟ้า ดับแค่สามชุดเท่านั้นที่เราติดตามกันอยู่ของแอดหนุนดวงดีนะคะ โอเค ต่อมานะคะ คนเมืองลิง คนเมืองลิงกลับมาแล้ว ดับบนและดับล่างนะคะ ทุกคนก็ แถบแรกคือบน แล้วก็แถบที่สองคือล่างนะคะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ โอเค ต่อมานะคะ แอดหนุนดวงดี นี่จะเป็นงวดแรกที่เราติดตามสำหรับดับแต้มนะคะ อันนี้คือดับแต้มล่างค่ะ ดับแต้มล่างนะคะ เราก็จะ มาดูกันว่าสี่ จะ มาหรือไม่นะคะ ไอซาเสียงดังลูก ดับแต้มล่างสี่ค่ะ
No.
ต่อมานะคะ อุ้ย
You wanna play iPad?
โอเค หมดแล้วค่ะ <laughs> จบข้อมูล ต่อมานะคะ เราก็จะไปดูข้อมูลต่อไปค่ะว่า จริงๆแล้วเลขดับเราก็ยังอาจจะมายังไม่ครบนะคะ ยังมีอีกนะคะ เจ้าเก่าๆของเราที่เราติดตามกันเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นของชุดที่สองนะคะ มีเพียงเท่านี้ ก็เดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูลกันต่อไปในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ พบกันในคลิปใหม่สวัสดีค่ะ